สามสถิติน้องอิ๋งยังไม่มีใครลบได้นะครับ ภายในสองปีเศษๆมานี้ยังไม่มีใครลบสถิติสามสถิตินี้ได้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บอ้วนชวนคุยด้วยเพื่อเป็นกำลังใจลุงเป็นมาลัยลูกสาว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  <laughs> อย่าลืมนะครับดูเรา นะดูดินะอายุเยอะตาฝ้าฟางตาแสบเกิดจากใช้แว่นตาทั่วๆไปไม่มีตัวกรองแสง มีแต่ตัวรวมแสงและเป็นเลนส์พลาสติก เจ็ดแปดสิบตามท้องทั่วทั่วไปอะนะเลนส์พลาสติกกรอบหักง่ายแสบใส่แล้วน้ำตาหูน้ำตาไหลเกิดจาก การใช้แว่นที่ไม่มีตัวกรองแสงเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้ค่ะที่มีตัวกรองแสง มันจะช่วยลดแสงเข้าตาเราเลนส์กระจกแท้กรอบโลหะอย่างดีแข็งแรงทนทานนะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนที่นี่เลยหนึ่งเก้าเก้าส่งสี่เก้าไม่พูดเยอะเจ็บคอจุจุเฉพาะ เอฟ ซี อีลา น้องอิงนี่เป็น ซุปเปอร์สตาร์มาสองปีเศษเกือบสามปีแล้วเนาะมกราปีหก เก้านี่ก็สามปีเพราะน้องมาปีหกหก สร้างสถิติเยอะมากแต่สามสถิติใหญ่ๆ ที่ยังไม่มีใครรบได้นะครับในวงการหมอลำ เลยนะเลยไม่มีใครลบ มันเป็นสถิติที่ยากมากและก็ ยังไม่มีใครสร้างด้วยแล้วใครจะมาลบได้ล่ะ นะ สถิติแรกที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้ หนึ่ง ดังเร็วแรงชั่วข้ามคืน อันนี้สถิติแบบสุดนะครับ เร็วแรงชั่วข้ามคืนต่อเนื่องยาวนาน เพิ่มเติมคนอื่นอาจจะมีเร็วแรงเพราะเพลงเดียว หรือเร็วแรงชั่วข้ามคืน แต่ไม่ยาวนานติดกระแสขนาดนี้นะครับ นี่สถิติแรก สุดยอดใครก็ปฏิเสธไม่ได้ก็คือดังเร็วแรง สอง สถิติที่ ใครก็ปฏิเสธไม่ได้เพราะมันเป็นข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ คือ น้องเป็นศิลปินที่สร้างตัวได้เร็วมาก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 ในรอบหลายสิบปีเลย ยังไม่มีใครสร้างตัวได้เร็วและแรงได้เท่าน้องนะครับ ภายในยังไม่ถึงสามปี มีอาณาจักร ของตัวเองอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยทั้งบ้านทั้งรถทั้งรถสองคันแล้วนะออกป้ายแดง Fortuner อีกนะ รถตู้รถ Fortuner นะที่ออกป้ายแดงแล้วก็บ้าน พื้นที่รอบบ้านตอนนี้กำลังปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเดี๋ยวลุงเอาภาพให้ดูด้วยว่ามันเปลี่ยนขนาดไหน ภายในไม่ถึงสามปีอะ สถิตินี้ใครจะทำได้หรือใครจะมาลบได้ บอกลุงด้วยนะแต่ยังไม่มียังไม่มีเร็วแรงนะในวงการหมอลำ นักร้องนะไม่ใช่เจ้าของวงนะถ้าเจ้าของวงอีกเรื่องนึง นะครับเจ้าของวงหรือวงการขายของออนไลน์ก็อีกเรื่องนึงแต่นี่ไม่เกี่ยวนะครับในวงการหมอลำ ยังไม่มีใครลบสถิตินางได้เลย นะแล้วก็เป็นที่ ประทับอกประทับใจว่า อายุเพียงสิบเก้าปีเศษๆนะครับสามารถสร้างอาณาจักรสร้างบ้านให้พ่อแม่ภาคภูมิใจ สร้างองค์กรสร้างโอ้โหสารพัดอย่าง จนเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี และคนรอบข้างรวมทั้งข่าวสื่อออกไปลงนะครับจาก ไม่เคยมีใครทำได้ขนาดนี้ในวงการเดียวกันต้องบอกงี้วงการเดียวกัน ถึงแม้ รายได้ ไม่ได้เยอะมากมายแต่ ขอโทษนะครับก็ไม่ได้น้อยเหมือนกัน จากหลายๆช่องทางที่ผ่านมานะ ข้อที่สาม สามหรือสี่แล้วเนาะข้อที่สาม ที่ เป็นสถิติที่สร้างประวัติศาสตร์เลยให้กับวงการ เอ่อเขาเรียก YouTube วงการ Facebook วงการ TikTok สารพัดอย่างสร้างประวัติศาสตร์นั่นคือน้องสามารถนำเพลงของตัวเองนะครับ ขึ้นติดมาแรงบนโลกโซเชียล ได้ทุกเพลง ทุกเพลงหนึ่งวันหนึ่งล้านวิวทุกเพลง มันไม่ไม่ใช่ ใครก็ทำได้ใครอยากได้ก็ได้ไม่ใช่นะครับ นักร้องดัง ค่ายใดค่ายดังยังไม่ได้เลยแต่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำได้นี่คือสถิติสามสถิติที่ใครยังไม่สามารถ ลบหรือทำได้เท่าน้องเลยนะตั้งแต่น้องเข้ามายันปัจจุบันเลย นะยันปัจจุบันเดี๋ยวแถมให้อีกสองอีกสองสถิตินะครับ สถิติต่อมาอันที่สี่แถมแถม สถิติอันที่สี่คือ แฟนคลับของ น้องอุ๋งอิ๋งเป็นแฟนคลับ ร้อยละเก้าสิบอายุ สี่สิบห้าบวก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  ยุคแรกๆว่าเต็มอะยะแปลก เหมือนกับคนเคยรู้จักกันเหมือนกับคนเคยติดตามมันสี่สิบห้า ห้า หกสิบยันเจ็ดแปดสิบนั่นแหละเยอะแยะมากมาย แปลกแล้วก็ยังไม่มีใครที่มีแฟนคลับที่มีศักยภาพมีคุณภาพมีความรักความแพงสามปีติดๆนะสามปีต่อเนื่องรัก ติดต่อเนื่องยาวนาน สุดยอด ใครจะมาทำได้ยุคนี้หาได้ยากนะแฟนคลับจะมีรุ่นเดียวกันลองไปเทียบเทียบดูอย่างวงอื่นๆที่เรามองเห็นนะมีแฟนแฟนคลับเด็กๆกรีดการ์ดกรีดการ์ดรุ่นราวคราวเดียวกันนะมี แม่ยกพ่อยกก็มีบ้างนิดหน่อยนะแต่น้องอิงนี่โอ้โห แม่แม่ยกก็เยอะพ่อยกก็เยอะขาใหญ่ก็เยอะขาเล็กก็เยอะ เขาเรียกเอ่อ แฟนคลับประเภทพลังเงียบเพียบเลยนะครับไม่พลังเงียบพลังใหญ่ก็เพียบเลยนะครับแม่ อีเตอร์แม่นะโมแม่กาโมแม่โอ้โหพ่อ อะไรอะสารพัดเลยที่รวมๆกันแล้วเป็นฐานแฟนคลับที่ใหญ่ที่ดีและมีแต่ความจริงใจ ยังไม่มีใครนะครับในวงสาวน้อยในวงการหมอลำที่มีฐานแฟนคลับใหญ่ทั้งนี้ส่วนใหญ่จะเป็น แฟนคลับที่เป็นพระเอกนางเอกแล้วจะมีแฟนคลับพ่อฮักแม่ฮักใหญ่ๆนะถ้าไม่ได้เป็นพระเอกนางเอกก็น้อยมากแต่วงสาวน้อยหรือ น้องอิงนี่เยอะมากเต็มไปหมดเลย นี่คือสถิติที่เห็นและที่มีและที่ทำได้ ยังหาใครมาลบไม่ได้นะครับหรือมีเอกสารว่าใครลบได้ส่งให้ลุงดูลุงจะได้อ๋อลบไปแล้วลูกสาวไม่มีแล้วแบบนี้ <laughs> แล้วก็ จะมีสถิติอะไรใหม่ๆต่อไปก็ต้องตามไปดูนะดูแล้วมีความสุขขนาดลุงพูดทุกวันทุกวันมาสองปีเสร็จๆก็ยังมีความสุขในการพูดในการเล่าในการบอกกล่าวกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะอย่าลืมนะกดติดตามกันด้วย กดไลค์กดแชร์หน่อยนะรักทุกคนนะนะดูช่องให้ครบนะไม่ข้ามโฆษณาเนาะ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่าเรารักลูกสาวนะเราก็ทำเพื่อลูกสาวนี่แหละครับ ใครรักอะไรอย่างไรก็คอมเมนต์นะครับ พูดไปเยอะเดี๋ยวจะ เบื่อเอาไว้พูดคลิปหน้ามั้งคลิปนี้แค่นี้แหละแล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย <laughs>